What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม พับ จี Mobile กับพวกที่ไร้สมองและไร้ความสามารถ
ยังยังมีความสามารถนี่
เฮ้ยจะเรียกว่าไร้สมองไม่ได้ต้อง จะเรียกว่าอะไรมีความสามารถไม่ได้เรียกว่าพวกปานกลางไง
พวกพี่ไม่ได้เล่นเกมเก่งอะพวกพี่เล่นเกมปานกลางอะ
พวกฝีมือปานกลาง
ที่ใครเป็น
เออต้องเรียก
ที่ใคร
ปานกลางเลยด้อยด้อย
มันว่าความกลาง
เฮ้ยยังไม่ได้ยินแม่ คุยกันเฮียอะไรหนาวะ เสียงโคตรดัง เจ้าเจ้าเจ้านึกว่าตลาดสาระหรือตลาดก็ไม่รู้ไอ้เฮีย
ฝีมือกระจอก
เบอร์สี่ใช่ไหม มันอยู่ไหน
อะไร
มันอยู่ไหนวะเบอร์สี่
เบอร์สี่มันทำไม
อะไร เบอร์สี่ทำไม
เอาเงียบ
เบอร์สี่มันอะไรนะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม พับ จี
ไหนดูชื่อ
กับพวกที่ไม่มีปัญญาที่จะเอาชนะเขาได้
นี่นี่แหละชื่อชื่อใหม่ไง
กูเหนื่อยใจแต่ละชื่อ
คน คนเก่งเขาไม่พูดเยอะครับ
เยส
เงย
เยส คนเก่งเขาอยู่ที่การกระทำ
ใช่ครับผม
เราเราสามคนจะโซฝีมือให้โอ๊ตดู
การกระทำปานกลาง
เฮ้ยยังไม่ได้ยินแม่
เบอร์สี่เขาบีนแล้ว
อ่าอันนี้อันนี้เรามาลงเขากันหน่อยเนี่ยเรามาลงเขาชื่อเนี่ย
อุ๊ย เชียเลย
วัดกันเลย
มีคน
วัดกันเลย
ไม่วัดได้ไหม
ได้เลย
ไม่วัดได้ไหม
อ่าเนี่ยมีคนลงมากับเราด้วยคนนึงเนี่ยเอา
ไม่ใช่คน
ตีหนึ่ง
ใครตายก่อนเป็นหมา
เอา
เอาได้
เดี๋ยวกูเห่าให้มึงฟังเลย
เออมา
เรียกกูไอหมาบีมเลย
ขอให้ไอ้เหี้ยมีตาย
อ่า นี่ไงเฮ้ย
ใครตายก่อนเป็นหมา ไอหมาซัน
Oh my God! What is that?
แม่งใครจะสู้ได้ว่าปืนพกกับไซก้าเลยสู้ได้ก็เหี้ยแล้ว
ปืนพก
นี่ไง
เล่นทำไมตรงนั้นเลย
เฮ้ยเจ้าเลยเจ้าเลย
นี่แหละชื่อกู
โอ้ ไปอะไร มึงเล่นอะไร
ใครตายก่อนเป็นหมา มึงหยุดเรียกชื่อมึงดิ
Shit, you already know I'm obsessed with it. I can't get enough. Back with another milk. Help! Help! Help me! Help!
Oh my god, what is that?
ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่รู้จะใช้ชีวิตในประเทศนี้ได้ไง มันมีแต่การหลอกลวง
คินชานาคินชานา
ไอโอ๊ตบอกเก
สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ฝีมือเก่งกาจแต่เป็นเพื่อนร่วมทีมโง่
ไอ้ซันไอ้โอ๊ตแม่งไม่ตามแผนว่ะ
เออโอ๊ตไม่ตามแผนอะ
ไอ้สัตว์
ปกติปกติแล้วปกติเราตายสามคนแล้วโอ๊ตมันต้องปามันต้องกำระเบิดไม่เหรอ โอ้ไม่ตามบทอะ
โอ๊ตมึง มึงมาตามแผนเลยมึงมาตามบทเลยโบทเอ้ยโบทบทมาละ
เออถ้าโอ๊ตถ้าโอ๊ตกำระเบิดอะเออมันจะได้มันจะได้คลิปฮาเลยนะถ้าโอ๊ตกำระเบิดจะได้คลิปฮาเลยนะ
ไม่เอาเว้ย สู้จนตัวตาย
เฮ้ยมันเฮ้ยมันโชว์หล่อเฮ้ย โชว์หล่อ
เอาแล้ว ไอ้เพื่อนรออีกแล้วแม่งไม่ตามบทเลย คลิปกูยาวแล้วสัตว์
โชว์หล่อเขา เออเขาเขาโชว์หล่อเขาโชว์หล่อ
คลิปกูยืดเยอะแล้ว
แหม เอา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 
เขาว่าให้นิดเดียวแต่ทำเป็นโมโห
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยทางขนาดทางขนาดนั้นตื่นในประเทศไทยแล้วไอ้
เขาว่าให้นิดเดียวไอ้สัตว์ เขาว่าให้นิดเดียวทำเป็นโมโห
เออจาม จามจามเนี่ย จามขนาดนั้นตื่นในประเทศไทยแล้วนะ
แล้วมึงเป็นไร ฮะ ดูกูตบแม่งไอ้สัตว์
กรีดใส่ไมค์ไอ้สัตว์ พูดใส่นิดเดียวโมโห
จะทำอะไรอย่าคิดสั้นดิ
ไหนเออเอาเอาลูกมะพร้าวลงมากินดิ
เฮ้ยคนบอกกูว่าอย่าคิดสั้นว่ะ
ไอ้จี้สงสารกูเถอะกูเป็นคนตัด
นี่ไงเจอเจอลูกน้องลูกคมเลยให้ตัดคลิปยาวไอ้น้อง เจอลูกคมเลย
คลิปแรกกับคลิปสองก็เอาไปแล้วนะปาไปแล้วสองชั่วโมงครึ่งอะ
เออเนี่ยแบบยังไงเออเราตายปุ๊บเราตัดจบคลิปเนี่ยพอคลิปต่อมาเนี่ยก็เป็นคนคนเดียวเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยี่ยแม่งตาลายว่ะ
เดี๋ยว
อะไร
เขาชื่ออะไรนะ
อืมแล้วก็ตัด
คนนี้เหรอ
ใช่
ชื่อแปล
โอ๊ตโอ๊ต
โอ๊ตตายเถอะ จะทำอะไรอย่าคิดสั้นดิ
เออ
แล้วมีคนบอกกูว่าอย่าคิดสั้นว่ะ
โอ๊ตตายเถอะ โอ๊ต ตายเถอะ
แล้วมันเกิดอิหยังกับความฮักเขา
โอ๊ต
น้องจึงได้คบเขา
ตายเถอะ
ทำไม น้ำตาพังใส่ว่าฮักสิบ่เพ
ตายเถอะ
น้องฮักบ่จางปาน
อะไร
คินชานา
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยว
เบอร์สี่ไหนวะ อุ๊ยไข่หน้า สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีเพื่อน
สวัสดี อ่านชื่อเราสิเราชื่ออะไรเอ่ย
ลืมพวกเรา เธอชื่ออะไรอ่ะ
อ่านชื่อเราสิเราชื่ออะไร
ขานกูปักคัน อะไรวะ
ถามรู้ป่ะ
ฮัมกูปัก มันแปลว่าอะไรอ่ะ
มันแปลว่า อัณฑะของผู้ชายถูปาก <laughs>
มันแปลว่าคลับของผู้ชายถูปาก
มันมันเป็นคำหยาบ หำภาษาอังกฤษเขาว่าไงอ่ะ
ข้าว เหี้ยกูเมาเหล้าแล้วอย่าอย่า ไม่ใช่ตอนเดียวของกูนะตอนเนี้ย
ผมไม่
ได้
วงการภาษาอังกฤษสั่นสะเทือน
ขนาดไอ้ที่มันยังหัวเราะไอ้ตังคิดดูดิ
วงการวงการภาษาอังกฤษแม่งสั่นสะเทือนว่ะ
ได้คลิปแล้ว
ห้อม
ได้คลิปลงทิกทอกแล้ว
ผมภาษาอังกฤษอะไรห้าม
ได้คลิปลง ติ๊กต็อก แล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
อะไร
นี่ไงแล้วจะตั้งชื่อคลิปเลยมีวง
ห้ามคืออะไร
ห้าม
ห้ามคืออะไรอ่ะ
ไอ้ซัน ภาษาอังกฤษอ่ะมันเรียกว่าอะไร
เอ่อ dick
เออ นั่นแหละ
D D I C K
Dick. กระเจียว
นี่แหละ
รู้ละรู้แล้ว คนดูเจ้าขา เมื่อกี้ดิฉันที่พูดไปห้ำขอโทษด้วยนะคะดิฉันพูดไปในการไม่รู้อะไรเลยค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ
นี่มันเสียงคอลเซ็นเตอร์ชัด
ขอโทษ
ต้องพูดภาษาอังกฤษด้วย sorry zero six number บวกเลย
ๆเออ
เอาตายตาย
ไอ้เหี้ยมีมันพูดนะ
Sorry it's this is this number อีกีเล็กไทกูบอกแล้ววงการภาษาอังกฤษสั่นสะเทือนอ่ะ ห้าม
อืมปั๊มพยายามคือห้าม
เด็กๆหนูๆที่ดู
ก็จบไง
เด็กๆหนูๆ
มึงเคลียร์ตรงไหนวะ
ที่ดู อย่าพูด อย่าดู และอย่ากดแชร์
โอเค โอเค โอเค
report ไปเลยค่ะ
โอเค ห้าม
โว้ยไม่เจอคนเลยเว้ย
เนี่ยหรือไม่ระหว่างวิ่งเนี่ยมึงแค่พูดขึ้นมาคำเดียวเว้ยปั๊บ
ตอนนี้ฉันคุยกับไม้เลย
ไอโอ๊ตนะไม่เกี่ยว
น้ำแข็งมันต่อหัวใจ
เราเรากับไอซันไม่เกี่ยวนะ ไอโอ๊ตคนเดียวเลยนะ
อะไร
พูดคำหยาบ
เอออะไรผมบอกว่าอันจี้ ลองลองอ่านชื่อฉันดูสิ
อ่านชื่อเราสิเราชื่ออะไรเอ่ย
ลืมพวกเรา
ไอ้บีมไอ้บีมไอ้บีม
ใช่มี
เออ
เออนี่วีมเลยนี่วีมเลย
แต่แต่แต่ที่พูดภาษาอังกฤษอะกูพูด
หำภาษาอังกฤษเขาว่าไงอ่ะ
ห้าม
ใช่ฉันรู้
เออใช่
ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้
ไอ้เหี้ย มันคือขลัมไอ้กี้รู้จักไหมขลัมอ่ะ
ข้าวหลามข้าวเหนียว
อันนั้นมันข้าวหลาม
ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยว ไอ้เหี้ยแม่งพูดพูดตุยเลย
อืม